โอเค
กดครับกดครับ
กดก่อนกดก่อน
ครับกดครับ
โอเวอร์ผ่าน
โอ้การอาร์ตของเองอีกห้าชั่วโมง
ใช้ easy มาก่อนเลยว่ะ
easy
โอ้ย
เอ
เลยว่ะ
จะแข่งด้วยเหรอ
ให้หรอกเดี๋ยวก็ให้คุยหรอก
<laughs> ถ่ายรูปโชว์หลังด้วยอ่ะ
ไอ้เฮียตอนกูแข่งแม่มึงเพิ่งคลอดมึงเลยมั้งอ่ะไอ้สัตว์
ว้า
นี่เป็นไง
ย
เอ้ยเหมือนจะบีป่ะ
บีสั้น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 
เฮ้ยมีสั้นอุ้ย
เข้าใจแล้วเออ
โอ้ทะลุหัวแตกไม่ตายเจ็บเยอะเจ็บเยอะ
เอ้าหัวมัน ถ้าเป้าอยู่ตรงหัวแล้วมันไม่เข้าหัววะ
โอ้โหไม่ทันได้เตรียมตัวเตรียมใจ
อ่า เอ่อ easy โบ
ได้ยินเสียงแล้ว อืม
ฮะ
เฮ้ย
ฮะ
โอเค
โอ้ย
โอเค
ไปเลย
ไปข้างหลังที่เดิม
อ้า
โอ้โห ให้เม็ดเดียว
เหี้ยมันเอา ยู เอ พี ไป
โอ้โหข้างล่างแม่งลากมาเลย
โอ้โหโอ้ย สวยพี่
ตีเข้าหัวเย็ดแม่
เออเอาดิ
โอ้มันเป็นตัวว่ะ
ไอ้เหี้ยเออ
มันแท็กทีมเหรอ
ครับ
บีครับพี่
ของสโมก
มาแล้วพี่ ช็อตเข้าช็อตเข้าสอง เข้าใส่ไปแล้ว สวยพี่
เอ้ยวางแล้ว
เอาละ
เราไม่มีครีมกันเลยนะ
โอ้ยโอ้ยโอ้โหน้ำไอ้สั่นซ้ายซ้ายใกล้เลยบอย เฮ้ยเคลียร์แล้วเคลียร์แล้ว
เฮ้ยในพร้อมในพร้อม
สวย
เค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 
โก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 
แม่งนัวอยู่ในสโมกไอสัตว์ ปืนเฮี้ยเหรอวะอ๋อลูกซอง เฮ้ยปืนนี้เท่าไหร่วะเนี่ย
ไม่เปลี่ยนใจหรอก
พี่เอ้ยไอ้พี่สามสามตัวพี่
สวยพี่
พันห้าของของของอาร์ตพันห้า
เออ
ก่อแปดหก
ทีมตรงข้ามโปรไฟล์หันหลัง
ก็ไม่ต้องเปลี่ยนเหรอ
ไม่ต้องเปลี่ยนครับ
ได้แต่พี่ล้างแค้นให้น้อง
ดีอยู่นะพี่ถ้าเรา
โอ้
พี่เน้นเลย
ยเหี้ยลง
เราแพ้เราเสมอตัวมันถ้ามันแพ้เราคือมันหนักจัดเลยนะพี่
ต้องลงดีๆเล็งแบบว่า เออ
อุ้ยเหล็กเหล็กในเหล็กเจ็บมีบอม
มาแล้ว
ไอ้เหี้ย
ตรงซ้ายล่างไปตัวหนึ่งบอย
มัน
ลงไปยังไงให้ไม่มีเสียงพี่
เจ็บ
โอเค ไอ้เหี้ยเอ้ย
สองตัวอยู่ในเหล็กอะ
คือถ้าเจออย่างนี้คือแบบรู้ว่ามันดักอยู่นี่เราต้องลงยังไงวะพี่
มันยิงประตู
คือพรวดลงไปเลยเหรอ
ไม่รู้อะ มันก็พรวดลงมาแล้วกด
มันโด
spacebar ทีให้มันเด้งออกมาแล้วก็ยิงแม่งเลยมั้ง
ขอปืนหน่อย
เออเออ
พี่บอย เห็นปะ
ถือออฟดิ
อ่ะ
ตัดให้พี่มันวิ่งไปตัดได้เลยป่าวะพี่เอ๋ย
โอ้ไม่ทันไม่ทัน
ใช่เหรอ
เงียบก่อน
เอเดินเอเดินเอเดินข้างบนอะ
ออกไปอย่างงี้หนีมา
เอนะเอนะ
โอเคพี่
ลองช็อตด้วยลองช็อตช่วยบอยด้วย
โอเคโอเคเดี๋ยวผมช่วย
ผมไม่มีปืน
โยกเลยอาร์ต
โอเค
เดี๋ยวกูเล่นข้างบนแทนเอา
เอแล้ว
เฮ้ยไอ้อาร์ตมันเหมือนวิ่งมาปะ
ไม่ใช่เสียงเสียงพี่อุ้ยปะ
อ๋อเหรอ
มาสโมก
ไปเลยอาร์ตโยกไปเลยอาร์ตโยกไปเลย
โอเค
หัวแตกตัวนึง พุทหัวแตก มีปืนตกหลังรถ
เฮ้ยเอาเหี้ย
หัวแตกเนี่ย
แต่ถอยกลับไป วาง
วาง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 
วางวาง
ตัวเจ็บยังไม่ตาย
ป๊อปแฟดออกไปข้างนอกป๊อปแฟดออกไปข้างนอก
เฮ้ยซ้ายซ้ายซ้ายใกล้ติดมุม
ขาววะ
หลังรถหลังรถ
รถสวย
กูกูกูพี่อ่ะ
อุ้ยมีครีมอุ้ยมีครีม
แล้วฝั่งนี้ดีกว่า
เอเอเอทัน
โดด เจ็บว่ะ
เอลองดีกว่า
กระโดดลงน้ำเอตรงปาร์ตี้อ่ะตรงปาร์ตี้อะทัน
ไอ้โดด
เด็กไวตัวหนึ่ง
เออพี่
จอสองจอสอง เดี๋ยว อีกตัวนึงพี่หน้าเหล็ก
ผมได้เอลองเลยนะพี่
ว้าเหล็ก
เฮ้ย
ตัวตัวท้าย
กี่ตัว
เฮ้ยจะขึ้นเหล็ก ที่ขวาอยู่
ระเบิดมีปลาสิ ออปชั่นมีไม่ใช้กันเลย
โอ้
เอ้ยแต่เมื่อกี้มันตีบีไม่แตกมันอาจจะมา A ผมส่องอำพูแล้วพี่มันมาซ้ายหรือมาขวาได้พี่
มาจากซ้ายได้อย่างเดียว
มาเออไอมาเยอะไอบอย
ตัวหนึ่งพี่
โอ้เจ็บ อยู่ในเหล็กอยู่ในเหล็ก
ไอ้เหี้ยนึกว่าตาย
ตัวห้องน้ำ
คือชื่อผมหันไปมอง
ตัว
minimap แม่งเด้งมาสองตัวนึกว่าแบบ นึกว่ามันเด้งแบบอีกทีนึงอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยเลยไม่ได้ระวังแบบ
เปิดติดผมปะ
คิดว่าแบบจะมีมาเติมอะไรอย่างเงี้ยมันได้ออฟไปนะระวัง สวย
กระโดดดูหลังเหล็กก็ได้เออตรงนั้นอ่ะ
ไปที่เดิมที่เดิมที่เดิมเพชรเพชรมันเก็บปืนสไนนะ
เอ้ยมันเก็บปืนพี่
เหล็กเหรอ
เนี่ย
ห้องน้ำพี่
ห้องน้ำห้องน้ำ
เฮ้ยสายใกล้
เอ๊ะ
เพชรสายใกล้นะสายใกล้ตัวหนึ่ง มีออฟมีออฟระวัง
ออฟตายออฟตาย
อะไรวะพี่
ไปอยู่นี่
โอ้ยเก็บบอลให้หน่อย เล่นข้างบนนะพี่ผมเล่นข้างบน
เฮ้ย
เงียบนะ ลองบีลองบี
เฮ้ยจอดจอดจอดไว้จอดไว้สองตัว
สอดข้าวพี่เอ้ย
โอ้ ไอ้น้ำแข็งน้ำแข็งช็อตอะ
ที่วางพี่
ซ้าย
ไป
อืมเฮีย
ไม่ก็มีวิธีนึงคือน้ำบางคนก็มันจะมีไฟสูตร
มีตัวมีตัวมีตัว
มีลองมีตุนไกล
อืมอยู่อีตรงเขาเรียกว่าอะไรวะตรงปาร์ตี้อ่ะ
ๆจะเอวะ
เข้าไปวะพี่
มันเพชรขอฟิลเดิม เดี๋ยวไปดู ตัว
ขึ้นเหล็กไปตัว
แม่งยังดักตัวเดียว มันดัก
เดินปะ ต่อบอยด้วย
เฮ้ยเอาเฮ้ย
เฮ้ยลอง
ไอ้เหี้ยลอง
ลองอ่ะห้องน้ำลองห้องน้ำสองตัวเลย
โอ้โห
โอ้โห รู้แล้วนะสวยแล้วพี่
เหมือนมันค่อยๆเล่นแล้วพี่แบบ
เห็นนะคือสมมติเราดูก็ดูกันตรงไหนใช่ปะตรงไหนเราเราหลุดคิวมันมา
รอเราตายอะ
ไม่เห็นเลยนะไม่เห็นเลย
ตัวตุ๋ยตายเอ้ยมีอีกตัว บนเหล็กตัวหนึ่ง สองตัวสองตัว ซ้ายตัวพี่ มีบอม
เจ็บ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 เออแล้วก็เหล็กเหล็ก
เฮ้ยมันเปิดเปิดประตูเหล็กปะ
เออเหล็กอะไอตรงบอลลูนอะสองตัวเลย
สองตัวเลยปะ
สองตัวสุดท้ายแล้วที่เห็นอะ
ล็อกประตูเหล็กให้อยู่ดูเกิดอยู่ปะเพชรมองเห็นนะ
ผมดูลองอยู่อะ
โอเค
ทำไมเข้าทางเนี้ย
มันไปไหนวะ ไป
ไฟเข้าเอปะ
ใช่
เนี่ยสองระบีระเบิดด้วยน่าจะเอครับพี่
ยาว
พี่ยาว
โอ้โห
ระหว่างมึง
ยาวยาวกันหลังซ้ายล่าสุด
มันหันไปเช็คเฉยเลยวะ เนี่ย
เฮียมาผิดทาง
มันจะโมกไหนอะพี่
อุ้ย
เดี๋ยว
สวยจัด
โอ้ไรแก้
เฮ้ย
อีอี
ให้วิวัฒน์แก้ให้วิวัฒน์แก้วิวัฒน์
วิวัฒน์วิวัฒน์ โอเค
ผมได้ตีไง
แล้ว
เออ
โอ้โหมัน
เดี๋ยววินหน้าได้ชุบไอสัตว์คนละเกม
มันไปวางแบงค์อ่ะ
ผมไปบีกที
เคยเจอเพิ่งเคยเจอไปวางปิดเฉย
แฟดออกยาว กลางมาพี่ปาร์ตี้
ไปดูช็อตไปเลยกระโดดดูก็ได้จ้ากระโดดตรงเนี้ยจะได้ไม่ต้องจะได้เห็นข่าวน้ำหมดเห็นข่าวไว
ไม่เห็นพี่เอ้ย
ยาวสองยาวสองยาวมีสองตัว
โอ้อยู่ในห้องน้ำตัวหนึ่ง
หายละ ห้องน้ำหนึ่งแน่ๆ
ปล่อยจาน
ป๋าโอ้ไม่โดนได้ไงวะ
ตั้งแต่ห้องน้
สวยสไนด์สไนด์สไนด์
หมดแล้วหมดแล้ว
อ๋อโอเค
มันไม่ยอมมาฝั่งนู้นกันวะ
คือแกเอาแค่การยิงเหรอการยิงมันเหมือนกันหมดนะครับสไนด์แทบทุกเกมเลยแต่ว่าวาโลมันแบบมันมี skill ไง เฮ้ยยาวตัวหนึ่งอะใช่ปะอ๋อเมื่อกี้ระเบิด
ไปดีพอดีพอตัวเปิดตัวเปิด
เฮ้ยเหล็กเหล็กเหล็กไว้
ำเป็นหัวเส้นหัวเส้นหัว
น้ำตัวหนึ่งแล้วข้างบนตัวหนึ่ง น้ำตาย
สวยสวยข้างบน
ไปเอป่ะไปเอป่ะ
ได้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 เฮ้ยพี่ช็อตมาโอ้ยผมโดนยิงผมโดนลุม ไม่ทัน สวยสวย
ช็อตปะ อ๋ออีกตัวหนึ่งโลจัดเลย
โอ้โห
โอ้โห
โอ้ จะซอยหนี
ไอ้เหี้ยเนี่ยแบบโลแบบโลสัสๆอะตัวเนี้ย
ที่กระโดดลงมายิงหลังอีกทีแม่งเสือกมีตัวมาช้าอีกที
มันคือตัวไหนวะที่ผมยิงมันนี่อะเดี๋ยวเปิดเดี๋ยวเปิดบีลองบีลองมันชอบวัดพี่
เฮ้ยพี่อุ้ย เอาไม่ไม่เป็นไร
ยิงฟรี
เอาชิบหายไม่ได้เก็บบอม
เฮ้ยเอ้ย
นึงนะ
เฮ้ยระวังดันนะ
สองไม่หมด
สวยพี่
เดี๋ยวรอพี่
ไปแล้วนะเปิดเสียงแล้วนะ
เอ่อเหล็กเหล็กเหล็กลูกซองนะระวังนะ
ข้างบน หุย
อุ้ยเฮ้ยเหี้ยไฟเซเว่นนี่อะไร
เฮีย เฮ้ย
ลูกสอง
โอ้ย
ช็อตตัวนึงเจอพี่
อะไรวะ
ไฟเซเว่นมันให้ผมคมจัดอะพี่ปักปัก โอ้โอ้ ไอ้เฮียแม่งเล่นแม่งยิงอย่างกากอยู่ที่โลสัตว์แต่แม่งให้อย่างคม โอ้ยโดนแฟด
เอ้ยขึ้นมาขึ้นมาบอย ระวังในตรงนั้นปาร์ตี้อ่ะ
เฮ้ยตัว
เสียงมันแน่นว่ะพี่อุ้ย
โอ้โห
เพชรเพชรปาหน่อยเพชร
เออ
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
ไกลไปว่ะ
ข้างล่างตัวหนึ่งข้างล่างตัวหนึ่งปั๊ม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 สวยเอา
อ้าว
ลองตัวหนึ่ง
โอ้โห สวย สวยพี่
โอ้ยเหี้ยปืนโคตรเหี้ยเลย
เออ
อุ้ยลอง
รอ
ขวา
อีกตัว
อีกตัวหนึ่ง
ขวา
ตัว
เอาพวกมึงสามอ้าวสามคนตายเลยเหรอ
อ้าวทิพาย
ผมโดนคนแรก
ผม
เพชรโดนจากไหนยิงวะ
ผมเปิดประตูนี่มันได้ยินป่ะพี่
โดนลองยิง
ได้ยินมันเปิดไปแล้วเก็บปืนออกไปแล้ว
โอ้โหอะไรวะ คือมันมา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 สามสี่เว้ยพี่มันซื้อบอมอะเอาง่ายๆอะ
เฮ้ยผมเจอผมเจอ มึงเอาลูกซองมาดัก
โอ้โหไอ้เหี้ย
เฮ้ยตัวนึงตัวนึงห้องน้ำ
ห้องน้ำก็เหล็กวะ เหล็กตัวหนึ่ง
โอ้กดไม่ลง ที่ไปเทรด ลองหนึ่งตัว ใช่ปะ โอเค
สวยพี่
ระวัง ตัวก่อนไม่รู้ระวังตุ๋ยระวังซีที
พี่บอมพี่บอย
บอลมีบอกเฮ้ยหลังหลัง อุ้ย เฮีย
เหี้ย
โดนไปดิ
สัตว์
ไอ้แบงค์ ลองหนึ่งตัวช็อต เฮ้ยช็อตสองมีลองหนึ่ง
ถอดอ่าโอเค
เอตัวเดียว
กลับมาแล้วปะ
ไอ้ยสีม่วงอืมกูว่าแล้ว
อ๋อหลังมา
ผมเข้าเอมาแล้วพี่
จากห้องน้ำเหรอ
ลงไปล่างเลยบอย ลงล่างเลยลงล่างเลยลงล่างเลยลงล่างลงล่างลงล่างหลังมา
พี่พี่ลงไปพี่ลงไป
วางให้บอยยิงยิงจากข้างบนได้ ไป ทีทีใช่ป่าวะ ใช่
ช็อตหรือเปล่าไม่แน่ใจ
ช็อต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 
ไอ้เหี้ยโดนแฟด อ้าว
<laughs> มันเจ็บมันเจ็บ
ไอ้เพชรวาง
แปมได้อยู่ป่าวะ
โอ้พลาดว่ะเจ็บเจ็บเจ็บเพชรเจ็บเจ็บ
ตัวต้องไปเอาต้องไปเทสบูมบอม
เหล็กโอ้เหล็กสอง
ไปเหล็ก
มันน่าจะเอาปืนแล้วนะ
อุ้ยโอ้
โอ้ นะ
เหี้ยติดคีย์บอร์ด
เหล็กเหล็กเหล็ก
เอ้าโหมันไปเปลี่ยนปืนอีกออกสองตัว
ลูกซองกับปืนสั้นอ่ะสองอย่าง นี่ไงเฮีย
ไป
ว้าย เฮ้ย
แม่งไฟดัก
ไปเหล็กก่อนปะ
ยาวอยู่
ปืนเปลี่ยนเกม
อุ้ยเหี้ยแม่งยิงกู
อุ้ย
ยาวไอ้ยสองตัวเลยเนาะ
เฮ้ย ก็ไม่ตาย โดนเลยสวย
สวย
ไอ้ยาตัวที่ชื่อ แอล เอ อยู่ยาว ตัวไอ้
อีกหนึ่งเว้ยได้อยู่
หลังเลยวะเมื่อกี้ช็อตอะใช่วะไม่ชัวร์นะ
น่าจะไอ้สัก
ตายอะเออ เสียงหล่อนปะ
โอ้ยสไนหวานเจี๊ยบแล้ว
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยนี่เอาต่อ
ไอ้เหี้ยเสียงลูกซองไปใจเสียเลย
ไอ้เหี้ย
ตุ้มตุ้ม
เดี๋ยวจัดอะ
พูดแรง
มึงคิดสภาพดิถ้ามันยิงทะลุควันมาตามตามแต่เฮียบอยตายเหงา
เหงาจัด
ลองมาชอบพีกอะ พี่ต้องลงไปข้างล่างเปล่าพี่
นี่มุมนี้แหละเผื่อมันพลิกเร็ว
เฮ้ยฝากบอมหน่อย ไอ้เหี้ยแก๊ปมาว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ต้อง เดี๋ยวเดี๋ยวผมไม่ตายนะ
ล็อกไว้เพชรล็อกไว้
ผมลุย
เฮ้ยตุ๋ยตุ๋ยบ้านเราปะวะระวังนะ
หาเข้าแล้ว
เล็กตัวเล็กเล็กตัวเล็กตัวระวัง
เฮ้ยบีไม่เห็นเลย
เก็บบ
เฮ้ย
ตุ๋ยบ้าน
อมเก็บบอม
ไอ้เหี้ย
เราระวังตุ๋ยบ้านเรา
ตรงกลางได้ปะ
ไอ้เหี้ยหลังมา
ว่าแล้ว
โอ้โหผมกลับไปเก็บของ
ฮัลโหล
ล็อกให้พี่เอ้ย
อ๋อโอเคครับสักครู่นะครับพี่เอ๋ยแก๊ปถึงแล้ว
ยังมีอีกปะน่ะ
ฮัลโหลครับเฮ้ยเอาวางไว้ที่รถได้เลยครับ
คุยเอ้ย
ใช่ใช่ใช่
ไอ้เหี้ย
อ้าวหลังเหรอ
เจอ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 หน้ามึงเลย ทางซ้ายมั้งเพชร
ตกใจ
ไม่ซ้ายก็ขวา แม่งเอ้ยแล้วมาพร้อมกันกูจะได้ล็อกถูกๆไอ้เหี้ย เมื่อกี้ไม่งั้นไอ้เหี้ยนั่นตายไปละ
กู
ป่วย
ไปเอาแก๊ปก่อนแป๊บนึง
ไม่พี่พี่พิมพ์รายละเอียดไปแล้วว่า
ไอ้เหี้ย
ตุ๋ยเร็วมากบ้านเรา
เอาเฮ้ยเอา โอ้โหมึงวิ่งใส่อย่างนี้เลยเหรอ
จากไหนเนี่ย
ลอง
ตัวแตกแล้วตัวนั้นละ
โอ้มันขึ้นเหล็กมา
เจอเจอเจอเอาเหี้ยอาร์ตแม่งไอ้นี่อยู่อีก ฟรีอยู่ โอเค
ที่แม่งล้อมหมดเลย
โอ้โห เอกนายกูไม่กลัวให้บ้างวะ เฮ้ยเราต้องจบแล้วนะวินนะ
ไป
ไปไหนพี่พี่ขวาหน้าพี่มา
มันดันมันดันยึดตลอดอ่ะเราต้องต้องโฮสู้ดีๆอ่ะ พี่เอ๋ยเช็คลองผมวะ
โอ้เต็มหัวกูเลย
ผมปั๊บแฟตพี่
ยกมาป่ะบอยมา
ครับ วิวัฒน์ดูบ้าน
โอ้ยถือบอมอยู่นี่
ล็อกอยู่ไกลๆไม่
ขวาใกล้ขวาใกล้เจ็บเจ็บเจ็บ
ลอยตัว
มีตัว
ไปเหล็กขึ้น
ช่วยเพื่อนหน่อย
สวย
ซ้าย
ห้องน้ำห้องน้ำขวาขวาห้องน้ำขวาห้องน้ำตัวหนึ่ง
ไป
โอ้โห
เจ็บเจ็บเจ็บน้ำตัวห้องน้ำ
ห้องน้ำเจ็บห้องน้ำเจ็บ
เฮีย พี่ผม
โอ้โห
วางหลัง
เฮ้ยห้องน้ำมาหลังพี่หลัง
ยิง แล้วแบบ
พี่เอ้ยมันเห็นพี่
เฮ้ย
เฮียมันอยู่ใกล้จัดเลยนะพี่เอ้ย
สองตัวสองตัว
ท้ายสุดท้าย
ตัว
เออ
เฮีย
เอาเอาเอาไอสัตว์มาใส่เรา นี่ไง นี่ไง
easy
แต่ข้าวก่อน